แกงบอดกินไปบอดกินไป Gang Zone Four สู้ไม่ถอย Gang Zone เข้ามา
มาครับ เดี๋ยวผม test เตรียมไว้ละ สี่สิบ skill กี่ skill ว่าสี่สิบครับ บวกสองนะ skill บวกสอง สี่สิบ skill นี่บวกสองหมดแล้ว สี่สิบ skill พอ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง ถ้ามันมาคือมันมาเว้ย อันทงอันทัดรีเจนรีจอย powerful ดูว่าคุ้มหรือเปล่า ไปไปไปย่อยเลย โอ้ ไม่พูดพร่ำทำเพลง บอกแล้ว มันมาก็มันมานะ แม่ง อือหือ ไปต่อดิ อย่างนี้รออะไรอ่ะ บอกแล้ว มันมาก็มันมา รีเจนแล้ว ปิดปิดคลิปเลยไป ปิดเลย ไอ้เหี้ยปิดเลย ถึงถึงจะมืดมนนะก็ไม่เป็นไรเพราะมันมาให้แล้วเว้ย รีเจนมันออกให้แล้วขออันทัดอันไป สีทองทองเนี่ยเหลืองเหลืองทองทองอลามอันทัดกำลังแพงอยู่ตอนนี้เพราะอันทัดเนี่ยอันทัด เอ ที เค นี่ สิบ เอ็ม เข้าไปนะประมาณ สิบ เอ็ม แล้วไปรัวๆรัวๆอืมขอเจนทัดเจนทัดจริงๆแม่งตอนแรกเราย่อยย่อยบวกหนึ่งกันมาเลยเพราะว่ามันอยู่ในช่องที่สองมันอยู่ในช่องที่สองนะก็คือ skill บวกหนึ่งเนี่ยมาเลยตอนแรก โอ้ unique rate ย่อยนี่โอ้โหค่อนข้างไอ้นี่เนี่ยนะช่วงนี้แบบ ใบบวกก็ ราคาแพงอุ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย เนี่ยเกินไปเนี่ยผมว่าผมย่อยบวกหนึ่งดีกว่านะเนี่ยตอนแรก มันมาช่องที่สองเว้ยตอนแรกนะที่ว่าย่อยตอนแรกเลย คือมาช่องที่สองเนี่ยตำแหน่งเนี้ยเราย่อยบวกหนึ่งก็ได้แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันบวกหนึ่งก็ได้แล้วโอ้โห เฮ้ยเวอร์ ไปต่อโอ้เชี่ย รวยรวยรวย โอ้โอ้โห powerful ว่ะแม่งนึกว่าอันทัดโอ้ถ้าเป็นสีทองนะ โอ้โหอกจะแตกตาย ไอ้เหี้ย จริงเราไม่ไม่เคยแบบว่าได้ได้เจนแบบใน skill เดียวเลยย่อยรอบเดียวได้เจนย่อยได้เจนสองอันอะไรเงี้ย เออขนาดว่าตอน skill บวกเจ็ดบวกแปดถูกๆนะเอามาย่อยนะโอ้โหยังไม่เคยได้ เดี๋ยวดูครับว่ามันจะให้เราหรือเปล่า โอ้วิญญาณไฮวิญญาณไฮนี่ก็แพงนะ เนี่ยไฮเนี่ยบางหลายคนแม่งลบทิ้งมันสามารถเอาไปแลกทำใบบวกได้มีราคาเหมือนกัน โอเค skill สุดท้ายนะ skill สุดท้าย ปึ๊บโอเคประมาณนี้ ปิดคลิปเลยแล้วกันสี่สิบ skill สี่สิบ skill โอ้โหแม่งช่องช่องรกมากแต่ที่แน่ๆคือ โอ้ลืมเคลียร์ช่องนะ powerful หนึ่ง มี powerful หนึ่งมี เจนมาสองไหนเจนวะเจนเจนเมื่อกี้ นี่ โอเคแล้วก็ high high เยอะอยู่ โอเคก็ประมาณนี้นะบวกสองนะบวกสองสี่สิบ skill